ยายกินลำไยจนน้ำลายยายไหลย้อยมือนไปเรียนอย่างพี่เพิ่นอยู่ค่ายฮักดีมืออื่นไปเรียนกับยายแหลมมืออื่น9
เอาไปบ่
โมงเช้าฝากคนละแช่เลยครับเด้อ
เพิ่นถามว่าเศร้าแล้วบ่ตีน
โอ้ครับโอ้ได้ขายยาพาราโอ้หน่อยหนึ่งโอ้ขอบคุณครับโอ้ เราว่าตีน
อยู่นี่ล่ะเออ
แมนครับเจ็บขาตัวขาบาด
อ่ะ ทั้งคุณแจกทิปส่วนทั้งนี้แจกสบู่นะครับ สบู่สมุนไพรอิงออนอยากผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออนแจกไปที่นี่
สบู่สมุนไพรอิงออน ไปยังวันไปยังวัน ไปใช้วัน โอ้ ผมจะไปแจกผู้สาวบนทั้งคุณ
เพิ่นย่านพอลอยไปกินเขาไหมเพิ่นเอิ้นดักไว้เลยไหม เอาผู้ใดสีเบกต่อเอาโซเฟียฮักแพง
อยู่นี่ล่ะพ่อ
ไปลูกฟาดคนละจักเพลงกันป้ากันไปเมื่อนี้ลิ้นแม่มสอดแกงไปโหลดศูนย์
โอ้ เมื่อวานดีแท้
กินเขานั่งอีนี่เป็นชั่วโมงหนึ่งเลยตัว
มาสู่หาว่า
มืออื่นเด้อพี่น้องพัทยาครับพ่อกันเด้อครับพี่น้องมึงอยู่ในไลฟ์สดเนาะ นะครับมืออื่นพัทยาพอกันเจอกันที่แยกเขาตะลู
มันจะถึงเรื่องว่ามันติดถือหัวบน แกนเติบอยู่ดิ แกนเติมอยู่ดิสบู่ก้อนน้อยๆก็ได้ อ่ะอาจารย์
เอาจวดเลยครับ1 ทุ่มแล้ว 1 ทุ่ม 17 นาที
เหลือสองข้อสุดท้ายเด้อเด้อ
กาตากาตา เอาเพลงใหม่ลูกโน้ตยังไม่พร้อมลูก เอา
ห้อยใจบั้งไฟแสนก็ได้จ้า
โอเคหัวใจบั้งไฟแสน
ลูกสาวผู้น้อย
อันนี้11 ปี
11 ปี
หมานแต่ผู้ยิ่งว่ะ
แม่นี่ดี
เบื้องบนสมมากับสมมาแต่ผู้ยิ่งบัดสมผู้ชายมาแต่ละบักนึงพุ่นน่ะ
แปลงหัวหน้า ได้จะได้ลูกไส้ลาบ่ นี่ โอ้ยเดี๋ยวว่ามันลูกไส้ดอกนั่นน่ะ กุมารทองดอกนั่นน่ะ
โอ้จบผู้ละรอกับบ่ส่งมาเนาะ
โอ้ยเอาเจไดเกจะสติเลยตอนนี้แล้วมันได้ลูกไส้
บัดส่งมาพอดิส่งพอมาดิบัดนี้มึงเนี่ย
เดี๋ยว
มึงส่งพอมาบัดนี้
บอด ลูกสาวนี่ส่งมาแต่นางฟ้าบ่ส่งมาแต่ถึงสวรรค์
เออ
ส่วนลูกชายส่งมาแต่ไสจะว่า
คิดเอา
มาแต่ทางใต้
โอ้
มากับพญานาค
โอ้ย เอาคิวหักแพงกว่าที่ไหนมา
เหรอ
เดี๋ยวไทยลงเอาเงินน้ำเพลินก่อน50 บาทครับเพราะได้เงินขานุ่มลำเพื่อนลำแพนอยู่ดิ
ขาไหมไง ขาไหม
ไอ้สุคนนะเด้อซุมนี่ก็มีปากอยู่เด้อ
โอ้
โอ้ยดูตัวศาสตร์กูดิ
เอารับจากบัตรแล้วครับโอ้ย
เอาแต่เนาะเนาะ ออกมาตายเองเนาะวะ
โอเคครับ
กูจะไปสิไปไต่น้ำเหรอเนาะ
ว่าตายสร้างแมวได้เนี่ย ตายผู้เดียว
โอ้ติดตามลุงโจตั้งแต่ลุงโจมาสาระกับแม่หลังห้านพอดี
โอ้ฟ้า สุดยอด เย้เย้เย้
น้องฮักแพงนะครับฝากไว้นะครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
ช่องแดงๆนี่แหละน้องครับแดง
เอาลูกห้อง
งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นบอกเพียงแทนน้องยังจำได้เสมอบอกร้านโอท็อปผ้าไหมจากลายอำเภอร้านเฟอร์นิเจอร์อายังพาน้องชมดู งานผ้าไหมที่ปลายธันวา ถือนาฬิกาใส่แขนให้น้องเรือนหรูซื้ออินทผลัมน้องลาดนั่งกินเคียงคู่ ชมหมอลำเมืองนางงานอายพานั่งดู เกี่ยวงานไหมช้ำใจแล้วลูกเลี้ยงคนแก่ไอแก่ผู้ใดผู้แท้ ได้ไอ้ควงแขนน้องที่ฮึกบอกไอ้ควงแขนไปเที่ยวเห็นคนตายเห็นแฟนคนเดียวเปิดร้านคนเดียวคนเดียวคงลืมดอกละสลายงานผ้าไหมเคยไปด้วยกันไอ้เคยอยู่วันสองเฮายังเบิ่งเดือนได้บอกพูดอายเด่นเคียงคู่ให้น้องปีกลายกลับมาสลายงานไหมปีน้อง บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกลายไอ้จำไม่ได้หลงนอนฝันว่าได้แต่งกับพี่เขาร้องดีลืมใจไอ้ซ้อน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 แน่นอนไอ้รักสลายเขาได้ใจขายบ่นางหัวเดินเคียงข้างให้เขาสอนให้เขาสอน เออ ละเด้อ งานทำไมเคยไปด้วยกันไอคิดถึงวันสองเขานั่งเดือนงายดอกคูณไอเหน็บหูให้น้องปีกลายรักมาสลายงานไม่ปีนี้น้อง บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกลายไอ้จำไม่มั่นลงหน้าฝันว่าได้แฟนกับพี่เขารู้ดีนึกใจไอ้ซ้อนไอ้ซ้อนลูกไอ้ซ้อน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 แน่นอนให้รักสลายเขายังได้พายบ่หน้าขอเดินถึงทางให้เขาสอนให้เขาสอน ละเด้อ
นี่เป็นไอ้ลูกสาวพ่อโจบัดที่นี่
ตีตีมานี่ตีตี
น้องเล็ก
ฝากไว้น้ำแต่ละคนนะครับพี่น้อง
น้องเล็กน้องรอง
น้องโซเฟียน้องฮักแพง
จ้ะ
นะครับ โอ้นั่นเอาครัวเพิ่นให้ทิป
เออเอามาอุ๋งอิงลูกมา
พ่อ ร้องเพลงน้ำลาบ่
เพลงยังลูก
เพลงบ่
เพลงยัง
โอ้อยากฟังเลยเนาะ
ฝ่ามือ
ฟ้ามืด
ป้าดแต่หลายกอง
คำแพงของพอนะครับอีกเพลงหนึ่งนะครับซื้อไปตั้งแต่ ประมาณเดือนที่แล้วนะครับเดี๋ยวหาเวลา สีทองอยู่แต่ว่างวดหน้าเพิ่นสิลองเฟซกับพี่จินตลาพูลา
เอา โอ้
โอ้
นะครับนี่แหละครับสิทธายอีกวีวันที่15 ทองได้จักหน่อยไปลูก
อืม
เพลงไหม โอ้
เออเออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจว่าเนี่ย
บ่ ขณะที่นี่ยังบ่ได้ยินเลย
ไปเลยค่ะอาจารย์
เพลงนี้ฟังหาฟังได้